ต้องบอกว่าวงการลิเกมีกระแสไม่แผ่วนะคะช่วงนี้เมื่อเนสประกายเพชรค่ะนางเอกของคณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะคะดันได้ออกมาโพสต์ประกาศลาออกจากคณะพร้อมขอโทษทำทุกคนเนี่ยผิดหวังจนชาวเน็ตหลายคนนะคะโยงไปถึงข่าวของนุ่นดำดงหรือว่านุ่นเนตรชนกค่ะที่ประกาศลาออกก่อนหน้านี้และล่าสุดค่ะชัดเจนแล้วเมื่อเนสประกายเพชรนะคะนั้นได้ยอมพูดแล้วค่ะสาเหตุลาออกแท้จริงหลังโดนโยงนุ่นดำดงค่ะโดยเธอนั้นนะคะได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะโดยระบุข้อความเอาไว้ว่าสวัสดีค่ะเนทขอใช้พื้นที่เนทในการชี้แจงอีกครั้งสำหรับข่าวที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะคะที่เนทต้องออกมาพูดอีกครั้งเพราะมีการลงข่าวในหลายช่องทางทำให้เกิดการโยงข่าวจับไปเป็นประเด็นเรื่องการลาออกของเนทซึ่งไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยเนทได้เข้าลาออกกับทางคณะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาซึ่งตัวเนทเองไม่ได้มีปัญหากับทางคณะและพี่ๆศิลปินในคณะเลยเนื่องจากเนทเป็นคนตัดสินใจขอลาออกด้วยตัวเองค่ะเนทได้เข้าไปคุยกับทางผู้ใหญ่และขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วส่วนสาเหตุที่ลาออกนั้นมาจากที่เนทโดนแฟนคลับกลุ่มหนึ่งโจมตีเพราะไม่พอใจที่เนทจบการประกวดแล้วยังไม่กลับไปแสดงสักทีเหตุผลที่เนทยังไม่ได้กลับไปแสดงในทันทีหลังจากประกวดเสร็จเพราะเนทต้องเคลียร์งานที่รับไว้ในช่วงระหว่างการประกวดค่ะและได้พยายามบิดเบือนข้อมูลความเป็นจริงจนทำให้เกิดการเข้าใจผิดจนมีผลกระทบกับศิลปินท่านอื่นๆให้เดือดร้อนไปด้วยเนทอยาก save ความรู้สึกตัวเองและพี่ๆทุกคนที่ต้องมาตอบคำถามแทนเนทค่ะส่วนเรื่องเกี่ยวกับนางงามเนทไม่ได้ติดสัญญากับทางมิสแกรนด์และไม่ได้ถือสัญญาใดๆค่ะเนทไม่ได้ทิ้งลิเกไปเพื่อด้านนางงามแต่เนทยังทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปค่ะและตอนนี้เนทกลับมารับงานแสดงลิเกแบบอิสระไม่ได้อยู่ประจำที่คณะไหนและยังสามารถร่วมงานได้กับทุกคนได้ค่ะสุดท้ายนี้เนทอยากจะขอรบกวนพี่ๆสื่อทุกช่องทางและนักข่าวทุกสำนักที่น่ารักทุกคนช่วยชี้แจงข้อเท็จจริงข้อนี้ให้แฟนๆได้รับรู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงของเนทด้วยนะคะเพราะเนทกลัวว่าผลกระทบนี้ไปกระทบกับทางคณะและศิลปินท่านอื่นๆและไม่อยากให้เกิดการเข้าใจผิดจนไปกล่าวโทษทางคณะอันมีสาเหตุมาจากเนทค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังและสุดท้ายนี้เนทรับงานแสดงทุกสาขานะคะฝากเอ็นดูเด็กคนนี้ด้วยค่ะเนส ประกายเพชรลิเกนางงามซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากนั้นค่ะที่สาวเนทได้โพสต์ข้อความออกไปแบบนี้นะคะก็มีเหล่าบรรดาชาวเน็ตค่ะเข้ามาคอมเมนต์อย่างล้นหลามว่าตอบแบบนี้ดีที่สุดไม่กระทบใครด้วยค่ะสุดยอดต้องชัดเจนแบบนี้สิคะชื่นชมค่ะบางเพจบิดเบือนมากทั้งที่เขาเนี่ยก็รักกันดีขอให้กำลังใจในความเป็นมืออาชีพและความรับผิดชอบรวมถึงสปิริตที่มีวุฒิภาวะที่น่านับถือครับชัดเจนมากเป็นกำลังใจให้ครับ
นิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวค่ะ